จะแกะนะจะได้เป็นสีอะไรนะ เราจะแกะแบบนี้ให้ไม่เสียดายกล่องเราจะแกะแล้วล่ะแกะตรงนี้กัน สีอะไรอ่ะจริงๆหนูอยากได้ ในใจก็อยากได้สีชมพูใจหนึ่งก็อยากได้สี อ๋อมีทอฟฟี่ same same หรือจริงๆใครที่เป็นก็อยากได้ secret หรือเปล่า ถ้าหนูได้ secret จะทำยังไงถ้าได้สีชมพูจะทำยังไงถ้าได้สีอื่นล่ะแต่ว่าในใจอะจริงๆเลย อยากได้เนี่ยนะ เซซามิไอ้ตัวนี้ อันดับแรกอยากได้ secret อันดับสองเป็นเซซามิอันดับสามเป็น ลิ้นจี่เบอร์รี่ มาดูกันว่าจะได้สีอะไรนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนหนูแอบเห็นในนี้เลยในตัวที่มันเป็น ในเนี้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหยิบออกมาแล้วให้ทุกคนดูคืออะไรคืออะไรนี่มันคือตัวอะไรไม่รู้สีอะไรไม่รู้เก็บไปก่อนเป็นการ์ดปะอันนี้อะไรอ๋อใช่ เฮ้ยนี่ใช่ไหมเอาก็เดียวกันตอนเราไปดูสีอะไรโอเค แกะตัวนี้แล้ว ได้สีอะไร สีอะไรอ่ะ ใบหน่อย ใบหน่อยเก็บไว้ก่อน ใบหน่อยว่าสีอะไร เมื่อกี้บอกว่าได้สีอะไรนะอ๋อได้เซซามิแต่ว่าเราได้ทอฟฟี่สรุปว่าหนูได้ทอฟฟี่นะคะนั่นคือ secret มันคือตัวไหนใช่ไหมมันคือตัวทอฟฟี่ทำให้หนูอยากจุ่มอีกเลยขอบคุณนะครับอยากจะพาให้น้องใส่มานะ อันนี้นะคะที่แบบว่าถึงน้องพลอยน้องชอบจริงจังตอนไหนพี่ไม่รู้รู้แค่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกินเบียร์ก่อนนะโอเคจ้าเราจะมาแกะกล่องจุ่มชินจังกันนะที่หมายซื้อมาให้อันนี้แบบว่าคอลเลคชันอันนี้น่ารักทุกตัวเลยแต่ว่าในใจหนูอยากได้รันเวย์รูนาเวย์อ่านว่าอะไรรันเวย์ รูนาเวย์ซัฟเฟอร์เหรอ ถ้าอ่านผิดก็น่าจะอย่าด่ากันว่าโง่นะ Dreaming World Gaze Asu เหรอแล้วก็ Moon Landing หนูได้มา3ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารัก Sleeping Rabbit on นีน่านี่นี่ไอ้นี่เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะได้อะไร มาจ้ามาดูกันว่าเราจะได้อะไร จริงๆหนูอยากแกะกล่องแบบนี้เลยหนูเสียดายหนูอยากเก็บกล่องไว้เอ อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย หนูได้ตัวที่หนูอยากได้ด้วยนี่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 เป็นอวกาศโอ้ my god เฮ้ยเป็นอวกาศทุกคนใช่ไหมใช่ไหม เป็นตัวอวกาศตัวอวกาศมาตัวนี้ในที่สุดหนูก็ได้ตัวที่หนูอยากได้ด้วยแหละเฮ้ยจิโน่ ลาบูน่ารักนะ นี่ในใจได้ตัวที่อยากได้ ไปดูการประกอบก่อนมันหันไปข้างหลังแบบนี้ น่ารักจังเลย แล้วก็วันก่อนเราจุ่มชินจังกันสี่คนแม่กิ๊กให้มาชินจังเป็นกล่องสุ่มมาสุ่มกันว่าจะได้ชินจังสีไหนหนูได้ตัวสีขาวมานี่ก็เลยจะมาทำคลิปลงชินจังโอ้โห ลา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  เฮ้ยฟิลเตอร์อยู่ที่ชินจัง แต่งตัวให้น้องก่อนนะ น้องใส่กางเกงก่อนนะ ว้าวว้าวว้าว แต่งตัวถูกไหมน่ารักมากเลยโอ้ ใส่ได้ไหม ไม่ใช่สิ่งผสม นี่แล้วที่ใส่ไปว่าผมรู้เขียนออกมา น้องตัวใหญ่ ตัวนี้ขอบคุณจริงจังไม่อีกนะคะแล้วก็ตัวนี้ของพี่ไหมใช่แบบนี้ตัวอะไรก็ได้ตัวนี้ด้วยส่วนตัวนี้ขอบคุณพี่เมย์กับพี่แนนนะคะแกะแกะแกะก็หมดแล้วนะคะขอบคุณพี่ทุกคนนะคะน่ารักมาก